สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูณชาก็จะเข้ามาสาธิตการนวดหน้านะคะ ด้วยเทคนิคล้างทำความสะอาดหน้าของนวดหน้าดีดเส้นนะคะ ก็มีพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ คนสวยจากประเทศรัสเซียนะคะ คุณอิงกานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา เราไปดูกันเลยค่ะ การล้างทำความสะอาดหน้านะคะ เราจะเน้นนะคะ โซนแนวกลางก่อนนะคะ ลักษณะการหมุนวนถอยหลังนะคะ เกลี่ยสามรอบแล้วก็ลูบโอบนะคะ เริ่มเอียงตัวของเรานะคะ ไปตามจังหวะของมือ ลูบไล้เพื่อให้เกิดความนุ่มนวลนะคะ ต่อด้วยขึ้นมาที่โหนกแก้มเกลี่ยเบาๆถอยออกไปทางหน้าหูนะคะ ไล้เข้ามา มือซ้ายนะคะ นิ้วกลางแตะวนรอบนะคะ ริมฝีปากบนนะคะ ซ้ายและขวาเปลี่ยนขึ้นไปปลายจมูกนะคะ ไล้ลงเบาๆสามรอบ ต่อด้วยหน้าผากเกลี่ยเบาๆนะคะสามรอบ วนรอบตาสามรอบ หนึ่ง สอง สาม วนรอบขมับสามรอบและแตะเบาๆนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปที่การล้างทำความสะอาดโดยใช้ฟองน้ำนะคะ พักมือก่อนนะคะ ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้น้ำหยด จับฟองน้ำลักษณะนี้นะคะ วางที่เปลือกตาเช็ดออก สอง สาม อ้อมนะคะ หน้าหูโหนกแก้มขึ้นมาตะแคงนะคะ ตะแคงริมฝีปากบนนะคะ ฟองน้ำตะแคง ริมฝีปากล่างนะคะ ตัวเราก็เริ่มโยกนะคะ เพื่อให้เกิดความนุ่มนวล ต่อด้วยคางนะคะ ต่อด้วยคอ ขึ้นนะคะ มุมคางขึ้นโหนกแก้มนะคะ มุมคางขึ้นหน้าผากนะคะ พับฟองน้ำเช็ดโคนจมูกนะคะ ห้ารอบข้างจมูกนะคะ แล้วก็ปลายจมูก วางฟองน้ำซีกขวาเปลี่ยนเช็ดด้านซ้ายนะคะ บ่าคอท้ายทอยหลังหูหน้าหูไหล่ผมนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ เช็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาง เราจะเช็ดฟองน้ำรอบที่สองนะคะ พักมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม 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 พับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม วาง เอียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การล้างทำความสะอาดหน้าของเรานะคะ ของนวดหน้าดีดเส้นประมาณนี้นะคะ